สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวงานติดตั้งชุดประตูท้ายไฟฟ้า Toyota Camre 2020 นะครับ หลักการใช้งานเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราก็สั่งเปิดด้วยรีโมทได้นะครับ กด ที่รีโมทค้างไว้1วินะครับ กดปิดก็เช่นกันนะครับ อันนี้ใส่เซ็นเซอร์เท้าเตะนะครับ สามารถสั่งเตะ เปิดได้นะครับ สั่งเตะปิดนะครับ สามารถเปิดที่มือเปิดเดิมได้นะครับ กดปิดจากสวิตช์ท้ายรถนะครับ เราเพิ่มให้ เปิดปิดจากสวิตช์หน้ารถได้ ใช้สวิตช์ตัวเดิมของรถนะครับ กดเปิด กดปิดนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ สินค้ารับประกัน1ปี 092-615-4545 084-654-6561 ช่างวัฒน์นะครับ ขอบคุณครับ